จาก ประสบการณ์และการสังเกตนะครับ เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มประมาณ 5 เท่านะครับ หลังจากนั้นก็มีการเผยแพร่และก็ส่งเสริมมาตลอดนะครับไปในสวนต่างๆนะครับ ในพื้นที่จังหวัด ระยองจังหวัดแรกเลยนะครับต่อมาก็เป็นจันทบุรีแล้ว ตราดชุมพรนะครับ นอกจากนั้นก็มีทุเรียนใหม่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ทำให้เกิดการพัฒนาเข้าสู่ การทำมูลนิธินะครับ ดร.กร สุขเกษม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี เขาเรียกว่าศูนย์วิจัยนะครับ ของ มูลนิธิเองนะครับ ได้ เริ่มทำมาประมาณพฤษภานะครับ ก็ เมื่อไม่กี่เดือนนี้ก็ได้ทำ แปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงนานะครับ22 ไร่ ได้ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ ไม่ไกลจากแปลงหนึ่งเท่าไหร่นะครับ แต่อยู่คนละตำบลนะครับ อันนี้คือตำบลน้ำอ่างนะครับบ้านชำกลางนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็47 ไร่นะครับแต่ทาง เมื่อก่อนนี้เป็นสวนอ้อยนะครับก็มีหลายร้อยไร่นะครับ ในพื้นที่บริเวณข้างเคียงนี้ก็ทำเป็นสวนอ้อยนะครับ ก็ มีการ ทำพืชไร่ ส่วนแปลงนี้ก็ เริ่ม คิดครั้งแรกก็คือ พื้นที่เหมาะนะครับเป็นพื้นที่ลาดเทนะครับบรรยากาศโดยรอบก็ มีภูเขานะครับ แล้วด้านล่างก็มี เขาเรียกว่าพื้นที่ต่ำทำนาได้แล้วก็ เป็นที่ที่ น้ำมีเยอะหน่อย นะครับ แต่ไม่ถึงกับขนาดเป็นลำธารเป็นลำห้วยนะครับเป็นน้ำซึม น้ำมารวมกัน บางครั้ง หน้าฤดูฝนก็จะน้ำเอ่อ แรงนะครับ ก็ทำให้เกิดไอเดียว่าถ้ามีการขุดสระนะครับขุดสระแล้วก็ทำบ่อ บาดาลนะครับก็จะสามารถทำสวนได้ ก็ได้เริ่ม ขุดมา ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานก็ทำให้ ทำพื้นที่ได้สำเร็จ เกือบ 100% ละนะครับ แล้วก็มี กองดินที่กองอยู่เนี่ยก็ประมาณ 2,000 กว่ากองนะครับ กองหนึ่งเราก็จะปลูกทุเรียน1ต้นนะครับ เราจะปลูก แตงโม แล้วเราก็จะปลูกกล้วยไข่นะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ แล้วเป็นการทดสอบสาร RD251 เพียงตัวเดียวนะครับเราจะใช้โดรนบินทุกวัน นะครับเราจะไม่ใช้ปุ๋ย และยาฆ่าแมลง นะครับเพื่อเป็นการทดสอบสารจริงๆนะครับว่า RD251 มีผลต่อ ทุเรียน อย่างไรบ้างมีผล ต่อ แตงโมอย่างไร และสามารถทำให้กล้วยไข่ เพิ่มผลผลิตหรือว่าให้ผลผลิตที่คุ้มค่า อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็น งานวิจัยที่ ทดสอบจริงในพื้นที่นะครับส่วนที่เห็นอยู่ เสานั่นคือ ช่างเชิด เสานี้คือ
ครับ
จะทำแทงน้ำ
แทงน้ำ ครับ
นะครับ โดย คิดว่ายังไงทำไมถึงมีเสาเยอะขนาดนั้นนะครับ
โอ้เพราะที่เรากว้างเราต้องใช้น้ำเยอะครับ
อ๋อ จะใช้พื้นที่ เก็บน้ำเยอะหน่อย
ครับ
โดย มากกว่าแปลงหนึ่ง
ครับ
มากกว่าแปลงหนึ่งอยู่ ล็อกหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็เป็น9ต้น
ครับ
นะครับ ความสูงก็ สูงพอใช่ไหมครับ
พอครับ
ความสูงก็ แทงน้ำก็จะไปอยู่บน เขาเรียกว่า ศูนย์ จ่ายน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีหลังคา นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ห้องเก็บของแล้วก็เป็นห้องน้ำ
ครับ
อาจจะพักได้นะครับพักได้หรือจะมีการต่อปีกอะไรออกมา
ต่อปีอีกนิดหน่อย
เป็น
เป็นห้องคนเฝ้าสวน
ห้องคนเฝ้าสวนแล้วก็เป็นที่พักนั่งเล่น
ครับ นั่งเล่น
นะ
ครับ
ก็สามารถที่จะทำให้มัน เป็นพลังงาน
ครับ
ในการจ่ายน้ำ วิธีการ ระบบน้ำก็คือใช้หลัก อะไรฮะหลักเกี่ยวกับแรงดึงดูด
แรงดึงดูดของอากาศครับ
อ๋อโอเคก็เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก
ครับ
พูดง่ายๆก็คือปล่อยจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ ก็จะใช้การทด ท่อเอานะครับ จะเป็นท่อใหญ่แล้วก็รีดไปหา หัวหยดก่อนนะครับ สำหรับระบบน้ำเราจะใช้หัวหยดก่อนนะครับเนื่องจากทุเรียนมีการใช้น้ำน้อยในปีแรกๆนะครับ ก็อยู่ประมาณบวกลบประมาณ2ลิตรต่อวันนะครับก็อาจจะฝนตกหรือว่าชื้นมากก็อาจจะเว้นวันเว้นวันอะไรเงี้ยครับ แต่ ในดินที่ขุดมาเนี่ย ก็ไม่ใช่ทรายเสียทีเดียวนะครับก็จะต้องมีการเตรียม วัสดุ ที่ เขาเรียกว่า ทำให้น้ำผ่านได้ง่ายเช่นแกลบดิบเป็นต้นนะครับเดี๋ยวจะ ให้นำแกลบดิบมา รองก้นหลุมแล้วก็ตีเป็นวง เพื่อให้น้ำไหลผ่านได้ง่าย มีอากาศมากนะครับทุเรียน มีรากอากาศนะครับ จะแตกต่างกับพืชชนิดอื่นส่วนกล้วยส่วนอะไรก็คงจะ ไม่ยากเท่าไหร่ ส่วนแตงโม ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้นะครับ แต่ห่วงอย่างเดียวก็คือทุเรียน ในพื้นที่นี้มีคนเคยปลูกนะครับ แต่ไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
ครับ
มีคนเคย เขาติดต่อเข้ามาเขาบอกว่าเขาสั่งดินลูกรังมาแล้ว ก็ประมาณ800ต้น ก็ เขาก็ ไม่ยอมแพ้เหมือนกันก็จะสู้ เดี๋ยวจะให้ ไปดูสวนให้นะครับส่วนระบบน้ำเนี่ยก็กำลังทำ เริ่มตัว ขึ้นตัวอาคาร แล้วก็จะมี แทงน้ำ นี่เราจะเอาแบบไหน ประมาณกี่ใบกี่ลิตร
ที่นี่ต้องใช้ถังใหญ่หน่อยครับ
ครับ
น้อยๆถังละ2,000 ลิตร
10 ถัง
10 ถัง
ก็เป็น 20,000 ลิตร
ครับ
20,000 ลิตรเนาะ
ครับ
ครับก็จะมีมากกว่าที่แปลงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่งก็บวกลบก็ 7,000 ถึง 10,000 ลิตรนะครับบรรจุ ที่นี่ก็เป็น1เท่าตัวนะครับ ก็จะมีถัง แทงน้ำที่ใหญ่กว่านะครับ แทงน้ำที่ใหญ่กว่าก็คือเขาจะมีรูออก มากกว่า
ครับ
ที่นั่นรูออกก็คือ1 นิ้ว
1 นิ้วอะ
มันก็ จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ครับ
ที่นี่ก็จะไปเพิ่มเป็น2 นิ้วนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เราก็จะ ทำคล้ายคลึงกับแปลงหนึ่งนะครับ ก็จะมีการ ทำหัวหยด3จุด บนกองนะครับก็จะมีจุดที่ ให้ กล้วยไข่กับแตงโมนะครับ2จุดแล้วก็ให้ ต้นทุเรียน1จุดนะครับ ส่วนหัวน้ำที่เราใช้ก็คือ หัวที่ เขาเรียกว่าไม่ชดเชยแรงดันนะครับ ใช้ เวลาประมาณ1ชั่วโมงน้ำจะไหลประมาณ2ลิตรนะครับนั่นคือสเปคที่เรา เชื่อมั่นว่า ทุเรียนจะได้น้ำ
พอ
พอแล้วก็เท่ากัน
ครับ
ทุกต้น
ครับ
นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว แปรที่ จะเป็นตัวแปรเดียวกันนะครับสำหรับในการใช้ RD 251 ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนว่าให้น้ำเท่ากัน ในเวลาเดียวกันฉีด RD 251 ทุกวัน ผลออกมาก็จะเป็นอย่างไรนะครับก็ติดตามต่อไปนะครับผมดร.กร สุขเกษมก็ รายงานในครั้งแรกของแปลง 2 ของ ศูนย์วิจัยการทดสอบสาร RD 251 ของมูลนิธิดร.กร สุขเกษมครับสวัสดีครับ
ทำหลังคาลงมา
อ๋อ
แล้วก็ให้คนที่ว่าจะให้เขาพักนอน กลัวเขาไม่เข้าไปนอนในนั้นกลัวเขากลัว
ใช่ใช่ใช่
ครับ ก็ต่อ
แต่เราก็มีห้องไว้ใช่ไหม
ครับครับมีห้องว่างไว้ห้องนึง
เออ
เอาไว้นั่งพักหลบแดด
เออ นั่ง
ครับ
นั่งหลบแดดมีอีกใช่ไหม
ครับ
ห้องพัก
ห้องให้ทำหา
มีหนึ่งห้อง
แต่พื้นนั้นจะจงไว้ห้องนึงว่างห้องนึง
เออ หลบแดด
ครับ
ห้องหนึ่ง เวลาเรามาเราจะได้
ครับ
มาหลบแดดตรงนี้ อันนี้คือ ตะวันตกใช่ไหม
ครับ
ปลูกกล้วยปลูกทางตะวันตกนะเชิด
ครับ
มากล้วยเป็น อยู่ข้างนี้นะ
ครับ
เนี่ย เวลา หน่อกล้วยมาก็ ให้เขา
น่าจะขุดต่ำๆนั่นครับ
ต่ำได้เลยเพราะว่าไม่ที่นี่ไม่มีน้ำแช่
ครับ
นะ
น่าจะอยู่ต่ำๆนั่น
เออ ต่ำได้เลย
ครับ
ถ้าคนว่าง ก็ให้เขาขุด ทุเรียนได้เลย ส่วนแตงโมยังไง ขุดทีหลังก็ได้มั้งนะ
ครับขุดทีหลังก็ได้ ขุดที่ง่ายมัน <laughs> ดินมันจบง่ายกว่านู้น แล้วแกบต้องสั่งมาไว้เลยไหม
สั่ง
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา